สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับ miss sexy thaisilk อีกแล้วนะคะเป็นการรีวิวผ้าแล้วก็สอนการนุ่งหน้านางนะคะอันนี้จะเป็นลายลำพูนห้าสีชมพูนะคะตรงเชิงค่ะจะทอสีทองนะคะส่วนตรงตัวตัวด้านบนเนื้อผ้าค่ะจะทอสีชมพูสลับสีเงินนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นทอการผสมผสานโดยสามสีชมพูทองและก็เงินค่ะสีชมพูนะคะจะเป็นสีที่ดู ชมพูแจ่มค่ะไม่ใช่ชมพูหวานเนาะเป็นชมพูที่ไม่ได้สอบอะค่ะ สีโดดเด่นมากเลยค่ะนุ่งอะค่ะไม่ใช่ชมพูแดงๆนะถ้าเราใส่ไปอะค่ะ แล้วเราเห็นแสงอย่างเงี้ย มันจะโดดเด่นมากเลยนะคะสามารถนำไปตัดเป็นงานบวชงานแต่งถ้าเราใส่อะค่ะมันจะโดดเด่นมากเลยนะคะถือว่าเราเป็นตัวเด่นเลยค่ะถ้าเป็นแม่นาคแม่เจ้าสาวหรือตัวเจ้าสาวเออถ้าเป็นตัวเจ้าสาวเองน่าจะไม่เหมาะเนาะเพราะว่ามันเป็นสีที่ดูเจ็บๆแรงๆค่ะเจ้าสาวน่าจะใช้สีหวานๆมากกว่าค่ะ เนี่ยถ้าเป็นแม่นาคแม่เจ้าสาวหรือว่าจะนำไปเป็นของรับไหว้นะคะหรือว่าจะตัดเสื้อให้คุณพ่อก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นการสอนขั้นตอนการสอนนุ่งหน้านางแล้วนะก็คือจับลายค่ะให้เท่ากันแล้วก็รูดแล้วเข้ามาตรงนี้ค่ะให้ชิดกับเอวนะคะแล้วก็ใช้เข็มกลัด ปักเข้าไปนะคะ อันนี้นะคะให้ให้ให้มันชิดตัวให้มันพอดีตัวให้มันพอดีเอวเลยนะคะ ค่ะแล้วก็เก็บปลายโดยพับปลายนะคะสองครั้ง ค่ะแล้วก็พับสลับไปสลับมานะคะ ให้ด้านที่ไม่ได้พับอยู่ด้านในนะคะแล้วก็คว่ำสอดเข้าไปเลยค่ะใต้ชายผ้านี่นะคะสอดขึ้นมาเลยนะคะ เอาชายพกอะไว้ในด้านเดียวกับผ้าที่เราพับนะคะเป็นด้านเดียวกันเลย นี่นะคะ ค่ะก็จัดชายพกให้สวยงามเนาะแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะผ้าก็จะอยู่ข้างใต้พอดีอีกด้านหนึ่งก็พับสลับเก็บเหมือนกันค่ะพับเหมือนกันแต่ว่าเราจะไม่สอดเข้าหน้านางนะคะจะ ยัดเข้าไปตรงเอวเลยค่ะให้ผ้ามันอยู่ตัวแล้วก็ให้มันเป็นหน้านางสวยนะคะ เนี่ยค่ะยกขึ้นมานะคะยกให้มันพอดี ประมาณสัก ห้านิ้วหกนิ้วได้ค่ะแล้วก็ยัดเข้าไปในพุงเลย แล้วก็ตัดหน้านางให้ดูสวยนะคะเห็นไหมคะผืนนี้จะใส่สวยมากเลยค่ะ สีมันจะสดใส ถ้าเป็นผ้าสีเข้มอะค่ะแนะนำเลยค่ะ ค่ะแล้วก็หาเข็มกัดอีกตัวนึงนะคะมากัดไว้ตรงหัวเข่าอะค่ะ เราจะได้เดินสะดวกเนาะให้กัดหัวเข่าเพราะว่าเวลาเราเดินค่ะเห็นไหมคะว่ามันจะอ้านิดนึงเราจะได้ไม่โป๊ะ ถ้าเราไม่ได้ใส่อะไรซ้อนเนาะแต่แนะนำให้ใส่กางเกงซ้อนดีกว่า ค่ะ นี่นะคะ ค่ะเห็นไหมคะว่าเดินสะดวกสบายมากเลย ไม่รั้งไม่รัดแล้วเราก็ไม่ต้องเสียค่าตัดด้วยเราจะนำผ้าไปอัดกาวหรือไม่ต้องอัดกาวก็ได้นะคะ อัดผ้ากาวอะค่ะ ถ้าซื้อผ้ากาวมาอัดเองต้องใช้ฝีมือนิดนึงให้แนะนำให้ช่างอัดผ้ากาวให้ดีกว่านะคะผ้าจะได้ไม่เสียด้วยค่ะ ค่ะแล้วก็เล็บเล็บ ขออภัยค่ะเย็บริมนะคะแล้วก็เอาติดไปในรถได้เลยเราจะใส่นุ่งตอนไหนก็ได้ค่ะมีวิธีนุ่งหลายแบบเลยนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะสวยเชียวถ้าเป็นสีเข้มอะค่ะสวยแต่ถ้าเป็นสีนวลนวลนวลแนะนำให้ทำเป็นชุดเจ้าสาวดีกว่าหรือว่าเป็นของรับไหว้ตัดเป็นเสื้ออย่างเงี้ย จะสีสวยหรือวัยรุ่นใส่จะชอบเป็นสีอ่อนมากกว่าใช่ไหมคะ นี่เห็นไหมคะผ้าพลิ้วไหวมากเลยค่ะ เห็นไหมคะผ้าทิ้งตัวพลิ้วไหว สวยทอลายแน่นนะคะเป็นการทอยกดอก ทั้งหมดเลยนะคะ ของโรงงานที่เป็นของที่ร้านนะจ๊ะจะเป็นการทอยกดอกทั้งหมดเลยไม่ใช่ผ้าแบบ ตลกลาหรือว่าทอทอแบบพิมพ์ลายนะคะสามารถใส่ได้หลายเทศกาลหลายครั้งเลยค่ะ ค่ะเราจะมีผ้าในการรีวิวเรื่อยๆนะคะจะเป็นการรีวิวผ้าไปเรื่อยๆของเรานะคะสามารถกดติดตามไว้ได้เลยค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะนี่เห็นไหมคะว่าเป็นลายที่ยอที่สวยงามมากเรียกว่าลายลำพูนห้าสีชมพูหวานนะคะ เป็นสีชมพูออกแจ่มๆนิดนึงค่ะ ส่งรูปมาในไลน์หรือว่าใน โทรมาก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ